สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับประจำวันที่ 18 นะฮะช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาสรุปพูดคุยกันบ้างนะครับมากันที่เรื่องแรกครับเกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะฮะในวันเสาร์นี้นะครับที่เราเนี่ยต้องพบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็มันสามารถอธิบายได้ว่านักเตะคนไหนเนี่ยพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะครับก็ในรายของราสมุส ฮอยลุนก่อนนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตในโซเชียลส่วนตัวของเจ้าตัวเลยนะครับโดยที่มีแคปชั่นกำกับว่า soon ก็คือใกล้ที่จะกลับมาแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยลงซ้อมแบบต่อเนื่องนะฮะก็เร็วๆนี้แหละประมาณอีกสักน่าจะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้าก็น่าจะได้เห็นการร่วมลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นก็ได้นะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวกับทัพนักเตะที่ลงทำการฝึกซ้อมตามปกติเนี่ยนะฮะตามรูปภาพครับเราจะได้เห็นว่ามีในรายของมาร์เซียลอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างเมสบี้ฟอร์สันวันบิซาก้านะครับซึ่งมาร์เซียลเนี่ยมีโอกาสลงเล่นก่อนฮอยลุนแน่นอนนะครับเนื่องจากมาร์เซียลมีโอกาสลงเล่นในเกมกระชับมิตรมาแล้วแบบปิดที่พบกับเอเวอร์ตันแล้วก็ชนะไป 2-0 นะครับซึ่งภาพรวมยังไม่รู้ว่ามาร์เซียลลงเล่นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่ามีโอกาสลงเล่นในแมตช์กระชับมิตรไปแล้วแสดงว่ามีความพร้อมในระดับหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวเลือกนะครับทีนี้เราก็มารอดูกันครับว่าเกมพบกับสเปอร์เนี่ยจะใช้เรื่องของศูนย์หน้าเป็นใครนะครับตอนนี้มันมี3 choice ก็คือแรดฟอร์ดเหมือนเดิมใช้ไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกนะครับหรือส่งมาร์เซียลไปเลยนะครับมันก็เสี่ยงอยู่ดีเพราะว่ามาร์เซียลเนี่ยก็คือไม่ได้ลงสนามมานานพอสมควรแล้วก็เป็นเกมสำคัญด้วยก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าอีก choice หนึ่งที่มีการมองถึงเรื่องของโอกาสมากที่สุดก็คือจาดอนซานโชนะครับในตำแหน่ง false nine แล้วก็ขยับแรดฟอร์ดเนี่ยไปด้านกว้างแทนที่กานาโชที่ทำได้ไม่ค่อยดีจากเกมนัดก่อนนะครับนี่คือ choice ที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของราฟาเอล วารานนะครับก็ลงซ้อมตามปกติด้านหลังเนี่ยผมยาวๆน่าจะเป็นในรายของอาวาโรเฟอร์นเดสนะครับแล้วก็พวกแม็กโทเมนีนะตัวเล็กๆเนี่ยผมมองไม่ชัดนะว่าเป็นใครนะฮะแล้วก็มีรินเดเลิฟนะครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นแทนที่มาร์ติเนสจากเกมนัดก่อนนะครับก็นัดหน้าถ้าเกิดมาร์ติเนสยังไม่พร้อมก็เป็นรินเดเลิฟไปก่อนนะฮะแล้วก็แม็กโทเมเน่ครับถึงแม้ว่าจะมีเชื่อมโยงข่าวการย้ายทีมก็ตามนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังคงลงฝึกซ้อมตามปกตินะครับแล้วก็ดาโลนะครับแล้วก็ในรายของคาเซเมโร่นะเมสันเมาส์นะครับแล้วก็ภาพเรื่องของ2ดาวรุ่งอย่างเมสบี้แล้วก็เจ้าหนูฟอร์สันนะครับก็ไปดูคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพเพิ่มเติมกันได้นะฮะใน เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรก็มีให้รับชมกันมากมายนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เบนจาแมงปาวานะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างก็มีรายงานจากสปอร์ตบิลนะครับมีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้อินเตอร์มิลานเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการคว้าตัวเบนจาแมงปาวาในราคา25ล้านยูโรนะครับซึ่งเป็นราคาที่ก็ถือว่ายังห่างจากที่บาเยิร์นเนี่ยตั้งกันเอาไว้อยู่นะครับบาเยิร์นเนี่ยเขาตั้งประมาณ35จนถึง40ล้านยูโรนะครับแต่ว่าอินเตอร์ก็เต็มที่ได้ประมาณ25จนถึง30ล้านยูโรก็ต้องมีการต่อรองกันหน่อยประเด็นก็คือแมนยูเนี่ยก็สนใจปาวาด้วยแล้วก็ตอนนี้มีคู่แข่งแล้วอะไรประมาณนั้นที่รายงานออกมาจากสื่อดังของเยอรมันนะครับอีกทีมหนึ่งที่มีการ confirm กันออกมาจากเลกีฟสื่อดังของฝรั่งเศสเนี่ยก็คืออาร์เซนอลครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจปาวามาร่วมทีมนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับได้รับบาดเจ็บพักหลายเดือนนะฮะอย่างยูเดนทิมเบอร์แนวรับรายใหม่ของพวกเขานั่นเองนะครับทำให้ปาวาเนี่ยก็อาจจะโดนอาร์เซนอลจับมาพิจารณาการดึงตัวเพิ่มเติมก็ได้นะครับขณะที่โทมัสทุนเคิลเนี่ยนะครับกุนซือของทางบาเยิร์นก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้ทางปาวายังไม่ได้มีการชี้แจงให้รับทราบนะว่าต้องการย้ายทีมแล้วก็ยังไม่มีข้อเสนอยื่นเข้ามานะครับนักเตะยังเป็นนักเตะของทีมเรานะครับแล้วก็เราเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนแบบเต็มที่ด้วยนะฮะนี่คือบทสัมภาษณ์ภาพรวมของทุนเคิลนะครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวของปาวาที่ตอนนี้มันไม่ใช่แมนยูที่จะเป็นตัวเต็งทีมเดียวละยังมีอินเตอร์ยังมีอาร์เซนอลที่ร่วมแจมด้วยในช่วงท้ายๆของตลาดนะครับประเด็นต่อมาครับมันมีข้อมูลออกมาจากแจ็คทาวบอตนะครับเป็นนักข่าวที่เขียนข่าวให้กับพวกเดอะไทม์มิลเลอร์อะไรประมาณนั้นความน่าเชื่อถือระดับกลางๆนะครับเขาก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับว่ามุมมองเขาเนี่ยเขามองว่าเอริก เทนฮากยังมีความต้องการซื้อศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคนนะครับในช่วงก่อนตลาดปิดซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งประเด็นนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเลือกได้ก็อยากให้แบบซื้อมา2รายนะครับผมเคยพูดไว้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนแล้วจะเป็นฮอยรุน1รายก็ได้เป็นแบบดาวรุ่งอนาคตไกลแบบนี้ก็ได้ใช้งานแบบระยะยาว1คนแล้วก็อีกคนเนี่ยเป็นแบบพวกแบบตัวสามารถ rotation ได้เป็นตัวที่ใช้งานแบบระยะสั้นแล้วกันยืมตัวก็ได้เซ็นแบบสักปี2ปีก็ได้นะครับเพื่อทำให้มันมีการแข่งขันในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์ได้ด้วยนะครับในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะฮะก็คือในตอนนี้นะครับเรามีศูนย์หน้าดาวรุ่งอย่างฮอยรุนเข้ามาแล้วนะฮะทีเนี้ยเรื่องของการคาดหวังฮอยรุนเนี่ยมันก็ ยังไม่มากพออยู่แล้วนะครับเราทราบดีว่านักเตะเนี่ยประสบการณ์น้อยนะครับฮอยรุนเนี่ยผ่านเรื่องของการลงทีมชุดใหญ่มาเพียงแค่ไม่กี่เกมนะฮะแล้วก็ประสบการณ์การแบบไปยืนระยะในเวทีใหญ่ๆเนี่ยก็ยังไม่เยอะด้วยนะครับอาจจะทำให้มีช่วงแกว่งไปอยู่บ้างเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่แกว่งหรือว่าช่วงที่ผลงานไม่ดีเนี่ยนักเตะศูนย์หน้ามากประสบการณ์อีกหนึ่งรายเนี่ยนะครับที่แมนยูอาจจะดึงเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถชดเชยในจุดนี้ได้นะครับตัว rotation อีกสักหนึ่งคนนะฮะซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะว่าจะเป็นใครนะครับเพราะมันไม่มี list รายชื่อเพิ่มเติมเลยนะฮะมันเคยมีก็คือตาเรมี่ของทาง FC ปอร์โต้นะครับที่ราคาไม่แรงแล้วก็แมนยูมองว่าเป็นตัวเลือกแบบ choice ระยะสั้นแต่ตอนนี้ข่าวมันเงียบไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาใช้ในรายของแรดฟอร์ดมันก็ได้แต่ว่าแรดฟอร์ดก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเจดอนซานโชก็ไม่ได้แบบเป็นตัวจบสกอร์เป็นแบบตัวยืน false nine ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มาเซียลเราทราบกันดีครับว่าก็คาดหวังอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวก็เจ็บส่วนใหญ่ก็เจ็บซะเป็นส่วนใหญ่นะครับโอกาสการลงสนามก็ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลมากพอนะในเรื่องของการดึงศูนย์หน้าเข้ามาอีกสักหนึ่งรายไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นศูนย์หน้าตัวท็อปเลยฮะต้องย้ำมันก่อนการมองหาศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งรายเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกประมาณที่ผมอธิบายไปก็คือตัว rotation ได้แล้วก็ตัวมีประสบการณ์สักเล็กน้อยเข้ามานะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะเกิดขึ้นไหมในประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ความน่าเชื่อถือเนี่ย 50-50 นะฮะฟังหูไว้หูกันด้วยแล้วกันส่วนประเด็นของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็แนวรับขาเข้ารายใหม่นะครับก็มีข้อมูลออกมาจาก ESPN นะครับมีการระบุออกมาแบบสั้นๆนะครับว่าสถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมันยังไม่หยุดนิ่งนะแฮร์รี่แม็กไกวร์มีโอกาสย้ายทีมอยู่นะครับถ้าเกิดตลาดยังไม่ปิดเนี่ยแม็กไกวร์มีโอกาสย้ายทีมยังไม่ปิดโอกาสแล้วก็ขาเข้าสำหรับกองหลังตัวกลางแมนยูก็ยังไม่ปิดโอกาสเรื่องของการนำเข้าแนวรับรายใหม่เช่นเดียวกันโดยที่ปาวาถึงแม้ว่าในตอนนี้ดีลดังกล่าวเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีหวังได้ตามข้อมูลออกมานะฮะซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลแบบสั้นๆแต่มันก็ทำให้แฟนผีที่มีการลุ้นว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงแนวรับเนี่ยก็ได้ลุ้นได้อยู่เหมือนกันในช่วงท้ายๆของตลาดแบบนี้นะครับซึ่งสถานการณ์มันก็ยังไม่นิ่งนะถึงแม้ว่าดีลการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปเวสต์แฮมเนี่ยมันจะล่มลงแล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาที่ในรายของทางปาวาที่จะซื้อเข้ามามันก็ขยับไม่ได้นะครับเรื่องของชองแคร์ตัวดีโบกันบ้างนะครับก็ตามรายงานล่าสุดมีการระบุออกมานะครับว่านักเตะเนี่ยมีการบอกปัดข้อเสนอจากทีมดังในลีกอิตาลีไปแล้ว1ทีมนะฮะแล้วก็นักเตะเนี่ยกำลังรอข้อเสนอเพื่อให้ได้ย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับก็คือถ้าเกิดย้ายทีมเขาขอย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นและถ้าเกิดไม่ได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้นักเตะก็พร้อมที่จะโฟกัสเกี่ยวกับการช่วยเหลือต้นสังกัดอย่างนิสต่อไปในช่วงซีซั่นใหม่นะครับนี่คือความต้องการความเป็นมืออาชีพของนักเตะเองนะฮะก็ไม่ได้หวั่นไหวในเรื่องของการย้ายทีมย้ายก็ได้ไม่ย้ายก็ได้นะครับอ่ะนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจในเรื่องของแนวรับนะครับส่วนเรื่องของไรอันกาเฟนเบิร์กนะครับก็มีข้อมูล2เรื่องจาก MEN สื่อท้องถิ่น ที่มีการวิเคราะห์ออกมาได้อย่างน่าสนใจนะครับก็มีในรายของอันโตนี่แล้วก็ในรายของไรอันกราเฟนเบิร์กนะฮะในรายของไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยซึ่งทาง MEN เนี่ยเขามีการมองว่า list รายชื่ออย่างไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยมันไม่น่าจะดึงเข้ามาแล้วก็เหมาะสมกับสโมสรแมนยูในตอนนี้นะครับคือในตำแหน่งของไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยถามว่าดึงมาได้ไหมมันก็สามารถดึงมาได้แต่ตำแหน่งที่แมนยูต้องการที่สุดก็คือกองกลางที่สามารถเข้ามาแทนที่คาเซเมโร่ได้หมุนเวียนกับคาเซเมโร่ได้แต่ไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งประเภทแบบนั้นแล้วก็มีการเจาะลึกรายละเอียดไปอีกนะครับเหตุผลสำคัญที่ MEN เขามองว่าไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับในตำแหน่งของคาเซเมโร่ที่เหมาะสมเนี่ยเนื่องจากว่าเทนฮากเคยอธิบายไว้นะครับตอนที่เคยร่วมงานกันเทนฮากบอกว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายทั้งที่อายุยังน้อยนะครับแล้วก็สัมผัสแชมป์มาแล้วนักเตะสามารถเล่นได้ทั้งในรูปแบบเกมรับเกมรุกหรือว่า box to box ก็ได้นะครับอะไรประมาณนั้นเอาคำอธิบายแบบง่ายๆนะครับซึ่งนักเตะเป็นนักเตะที่มีความเร็วทักษะดีนะครับเลี้ยงบอลได้ดีมีการจ่ายบอลที่แม่นยำสูงนะครับแล้วก็มีการสร้างเกมที่ดีเช่นเดียวกันมีความเป็นมืออาชีพสูงมากสภาพร่างกายก็ยอดเยี่ยมนะครับสามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีครอบครองบอลก็ดีเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เทนฮากพยายามอธิบายเนี่ยโอเคนักเตะอาจจะเล่นเกมรับได้ดีก็จริงแต่ว่าคุณสมบัติของไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวที่เน้นเกมรุกมากกว่า box to box แบบเชิงเกมรุกมากกว่า MEN เนี่ยเขาก็เลยวิเคราะห์ภาพรวมออกมาในมุมมองข้อมูลที่เขาได้รับเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าไรอันกราเฟนเบิร์กจะเป็นนักเตะที่มีการเอาชนะการกู้บอลกลับมาก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดมาลงลึกมาเล่นในตำแหน่งตัวลึกอย่างคาเซเมโร่เนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเหมาะสมกับนักเตะรายนี้มายืนแบบหน้าแนวรับของแมนยูอย่างเงี้ยนะฮะมันน่าจะไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณสมบัติภาพรวมของกราเฟนเบิร์กเนี่ยเขาควรที่จะไปเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่านี้ที่สามารถกระจายบอลรวมไปถึงตำแหน่งที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้นะครับอาจจะขยับขึ้นไปในตำแหน่งของพวกเมสันเมาส์หรือว่าในรายของเอริกเซนนะครับไม่ต่ำจนเกินไปไม่สูงจนเกินไปหรือมีเรื่องของการเน้นเกมรุกด้วยในการลงเล่นนะครับแต่ตอนนี้แมนยูที่ต้องการจริงๆก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางที่สามารถเล่นเกมรับได้นะครับเน้นเกมรับเป็นหลักแต่เรื่องของการจ่ายบอลก็ต้องมีด้วยแต่ว่าต้องเน้นเกมรับเป็นหลักเป็นอย่างแรกที่เข้ามาหมุนเวียนกับคาเซเมโร่ได้นะครับในตำแหน่งเดียวกันซึ่งเด็กคนนี้สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคลิกสักเท่าไหร่ว่ากันตามนี้ดีกว่านะฮะนี่คือมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันส่วนเรื่องของอันโตนี่นะครับ MEN เขาก็ได้มีการตั้งคำถามออกมาเหมือนกันว่าตอนนี้นะครับตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยอันโตนี่จองนะครับแล้วก็เป็นตัวสำคัญ รวมไปถึงเป็นขาประจำในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาไปแล้วซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันเชื่อมโยงไปว่าตอนนี้ขุมกำลังที่เล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยคนที่จะมาเบียดแย่งตำแหน่งกับทางแอนโทนีเนี่ยมันมีน้อยจนเกินไปนะครับถึงมีแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันก็ยังห่างชั้นกันอยู่ทำให้การแข่งขันในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับที่จะต้องมีการแย่งชิงตำแหน่งกันนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่าพอมันไม่มีการแข่งขันกันเนี่ยแอนโทนีจะสบายมากนะครับหลายๆเกมเจ้าตัวเล่นได้ไม่ดีแต่ว่าก็ยังได้รับโอกาสเป็นตัวจริงอยู่นะครับทุกคนก็บ่นกันมาตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนซึ่งหลังจากเนี้ยก็อาจจะเป็นในรูปแบบแบบเดิมที่พอแอนโทนีเล่นได้ไม่ดีก็ยังได้รับโอกาสเพราะว่ามันไม่มีตัวที่มาแข่งขันในตำแหน่งเดียวกันนะครับถามว่าในรายของจาดอนซานโชโยกไปเล่นได้ไหมก็โยกไปเล่นได้แต่เทนฮากก็ไม่ได้แบบมีการเลือกใช้แล้วก็ในตำแหน่งเดียวกันก็มีพวกอามาดเดียโลฟากุนโดที่เพิ่งโดนดันขึ้นมาร่วมเล่นให้มากขึ้นก็ยังห่างชั้นกันอยู่นะครับแล้วเหนือจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับการาโชก็ฝั่งซ้ายส่วนใหญ่แรดฟอร์ดก็ฝั่งซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละครับคือปัญหาที่ทาง MEN เนี่ยเขาพยายามเคาะกันออกมาว่ามันทำให้การแข่งขันในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันน้อยแล้วก็ทำให้ความกระหายในการพัฒนาตัวเองของแอนโทนีเนี่ยมันก็อาจจะวนลูปเดิมนะฮะคืออารมณ์ประมาณว่าคุณจะเล่นยังไงก็ได้นะครับฟอร์มดีไม่ดีเนี่ยก็เล่นไปนะครับยังไงคุณก็เป็นตัวจริงในตำแหน่งนี้อยู่แล้วไม่มีแบบตัวแข่งขันในตำแหน่งพื้นที่เดียวกันนะครับถึงมีมันก็ศักยภาพไม่ถึงคุณอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เหมือนกับเทนฮากไว้วางใจซะเยอะด้วยสำหรับแอนโทนีนะครับมันก็เป็นเหตุผลรวมๆกันไปนะฮะนี่คือประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับว่าเราต้องหาตัวที่สามารถมาแข่งขันในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาให้มันมีการเกิดการแข่งขันในตำแหน่งกันหน่อยนะฮะให้แอนโทนีเนี่ยมีความกระหายกันหน่อยเหมือนกับตำแหน่งอื่นๆอย่างเช่นแบ็กซ้ายคุณมีมาลาเซียคุณมีลุคชอแบ็กขวาคุณมีดาโลกับบันบิซาก้าแข่งขันกันถูกไหมครับมันก็เลยทำให้ต้องแบบมีการพัฒนากันหน่อยนะครับบันบิซาก้าก็พัฒนาขึ้นมาดาโลก็พัฒนาตามขึ้นมาอีกนะฮะมีการแข่งขันกันมันก็จะเป็นเรื่องดีจุดนี้แนวรับอย่างเงี้ยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างเงี้ยซีแนวรับก็มีพวกเดนเลิฟมาร์ติเนสวารานแม็กวายอย่างเงี้ยนะฮะก็พยายามแบบแข่งกันอยู่นะครับตอนนี้ก็กำลังทำในพื้นที่แดนกลางถูกไหมครับมีเมสันเมาส์บรูโน่เอริกเซนคาซิเมโร่นะครับศูนย์หน้าแนวรุกก็คาดกันว่าเดี๋ยวรอกันหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคนที่จะแข่งในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาที่ดีๆกับทางแอนโทนีนะครับส่วนประเด็นเรื่องของจอห์นเมอร์เทอร์นะครับแดนนี่เมอร์ฟี่ครับอดีตกองกลางชาวอังกฤษเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลลับนะฮะที่เจ้าตัวเนี่ยเคยพูดคุยกับจอห์นเมอร์เทอร์ director ของทางสโมสรแมนยูเรานะครับซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ก่อนเกมที่แมนยูเนี่ยจะพบกับวูฟในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเมอร์ฟี่บอกว่า หลังจากที่มีการพูดคุยกันจบสิ้นเนี่ยเขาได้คำตอบประมาณว่าแมนยูเนี่ยยังไม่หยุดช็อปครับก็คือการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาซึ่งแฟนผีเนี่ยอาจจะคาดหวังในเรื่องของการที่แมนยูจะได้นักเตะรายใหม่ประมาณ 1-2 รายเกิดขึ้นได้นะครับนั่นคือข้อมูลที่แดนนี่เมอร์ฟี่ให้สัมภาษณ์กันออกมานะฮะฟังได้ไม่ได้ก็รอดูกันในเรื่องของเวลาที่เหลือของตลาดซื้อขายในรอบนี้นะครับแต่เมอร์ฟี่เขาบอกเองนะว่าเขาไปคุยกับจอห์นเมอร์เทอร์มาแล้วก็ได้คำตอบมาว่าเหมือนกับมีสัญญาณว่าทางแมนยูจะซื้อนักเตะรายใหม่เพิ่ม 1-2 คนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดข้อมูลของเมอร์ฟี่พูดมาเนี่ยมันจะตรงกับสื่อดังๆที่ให้ข้อมูลกันออกมาครับก็บอกว่าจะมีกองกลางตัวกลาง1รายนะครับแล้วก็กองหลังตัวกลางอีก1รายนะฮะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะต้องขอดูเรื่องของข่าวออกไปก่อนนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ